สนับสนุนโดย นมไทยเดนมาร์ก สยามวอเตอร์คราฟต์เจ็ตสกีซีดู
คำว่าแผ่นดินงอกเนี่ยผมสงสัยมานานแล้ว มันงอกมาด้วยจากอะไร เรามาที่นี่เพื่อจะมาค้นหาความมหัศจรรย์และความแปลกใหม่ ต้มยำกุ้งสูตรมุสลิม เห็นความต่างอย่างสิ้นเชิง คุณผู้ชมครับเมื่อเดินทางบนเส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยา สิ่งที่เราได้เห็นชินตาก็คือภาพของเรือโยงบรรทุกทรายนะครับ ซึ่งเป็นวิถีการขนส่งทางแม่น้ำที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณละ เรือชนิดนี้ภาษาท้องถิ่นเรียกว่า เรือโป๊ะ เป็นเรือที่ไม่มีเครื่องยนต์ในตัวจึงต้องมีการลากจูงโดยเรือยนต์ ปัจจุบันจะใช้ขนสินค้าได้หลากหลายประเภท โดยเฉพาะสินค้าประเภทเทกอง เช่น ปุ๋ย ปูน มันสำปะหลัง น้ำตาล ข้าว วันนี้ล่องสราญจานสง่าพาท่านผู้ชมมาที่บ้านเกาะพระตำบลบ้านโพอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรามาที่นี่เพื่อจะมาค้นหาความมหัศจรรย์และความแปลกใหม่ ฝั่งซ้ายของผมเป็นมัสยิด ฝั่งขวาของผมอีกฝั่งหนึ่งนั้นเป็นวัดยม และชุมชนที่นี่อยู่กันอย่างสมานฉันท์ไม่เคยทะเลาะกัน เกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นชุมชนต้นแบบที่สุดยอดมากๆ อัสสลามมุลกุมพี่มนู
ครับครับครับ
สวัสดีครับพี่สมหวัง ท่านผู้ชมครับผมพูดอยู่สองภาษาคือภาษามุสลิมและภาษาไทย
ครับ
ชุมชนบ้านเกาะพระแห่งนี้เป็นชุมชนมุสลิมอยู่ฝั่งนี้
ครับ
และอีกฝั่งหนึ่งเป็นชุมชนพุทธ
พุทธมีประมาณสักหลังสองหลังอะไรนี่แหละ
ผมถามคำแรกเลย
ครับ
สมัยปู่ย่าตายายที่พี่มนูเกิดไม่ทันแน่นอน
ครับครับครับ
เล่าให้ฟังว่าชุมชนแห่งนี้อพยพมาจากไหน
ไอ้ชุมชนที่นี่ก็สมัยก่อนกับผมเกิดไม่ทันแต่ว่าฟังปู่ย่าตายายก็พูดมาก็คือว่ามันแตกมาจากไอ้ปัตตานีอ่ะครั้งตอนนี้แตกภาคใต้อ่ะ
ปัตตานีที่อยู่ภาคใต้ ของประเทศไทย3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ใช่ใช่ครั้งนั้น
ยุคนั้นปัตตานีแตก
ใช่ครับ
พวกปู่ย่าตายายเลยอพยพมาที่นี่
อพยพมาแต่มาไม่ได้มากนะมาไม่กี่คนแล้ว
มาไม่กี่ครอบครัว
มัน ครับมันมีบ้านมีอยู่สองสามหลังเท่านั้นแหละที่มาน่ะไม่มีเลย
อ๋อ แตกลูกแตกหลานออกมาเต็มหมู่บ้านเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อยู่ร่วมกันอย่างสันติ
ตั้งกับปู่ย่าตายาย
คือพี่มนูจำได้พี่สว่างจำได้ไหมปู่ย่าตายายหรือทวดมาอยู่และรุ่นพี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่ เป็นรุ่นที่3หรือรุ่นที่4พอจะจำได้ไหมตั้งแต่ปัตตานีแตก
โอ้โห ไม่ได้เลยเพราะครับครับเพราะว่า
จำไม่ได้แล้วเก่าแก่และโบราณมาก
เก่าแก่มันโบราณมาแล้วไม่ใช่ว่ามารุ่นเรานี่ ผมว่าป่านนี้ผมก็70กว่าแล้ว73แล้ว
แต่ ยังหนุ่ม ยังหนุ่มอยู่เลย
<laughs> ก็ไม่รู้ 73แล้ว
หมู่บ้านเกาะพระแห่งนี้อยู่ในเกาะเวลาจะไปไหนมาไหนต้องใช้เรือ
ต้องใช้เรือใช่ใช่ใช่
ไม่มีถนน
ไม่มีครับ
แล้วมีรถไหมเนี่ย
รถมันก็มีแต่อยู่ฝั่งนู้น
ไปจอดอยู่ฝั่งนู้นเวลาจะไปแผ่นดินใหญ่ก็ข้ามเรือไปแล้วขับรถไป
ครับครับ ข้ามเรือไป ครับครับ
ไม่มีรถอยู่บนเกาะนี้สักคันหนึ่ง
ไม่มี
เพราะมันอยู่รัชกาลที่4ใช่ไหม พี่มนูครับที่ผมผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ฝั่งทางด้าน ฝั่งเนี้ยฝั่งกงเกาะเนี่ย
ครับครับครับ
เมื่อก่อนได้ทราบข่าวว่ามีชุมชนอยู่แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นป่าร้าง
ครับ
ต้นฉำฉาต้นจามจุรีต้นใหญ่มากแต่ไม่มีบ้านคน
ใช่ ครับครับ
อดีตเป็นบ้านคนแต่ตอนนี้ทำไมไม่มีบ้านคน
เพราะว่ามันไอ้ความลำบากของไอ้คนเราอีแหละนะเพราะมันต้องใช้เรือประจำอยู่อะไรอยู่มันก็เลยเขาก็ไปข้ามฟากไปแต่เป็นไทยพุทธนะ
อ๋อส่วนมากเป็นไทยพุทธ
ไทยพุทธไม่ใช่อิสลาม
สรุปแล้วแถวนี้เป็นไทยมุสลิม
ไม่มันมีตั้งแต่ไทยมันตั้งแต่ไทยเกาะมาเลยมีเรื่อยมาแล้วเหลืออีก3หลังเห็นไหม
อ๋อครับเห็นสามหลังอยู่
อันนั้นอยู่
นั่นเป็นไทยพุทธอยู่
ใช่ไทยพุทธ ไม่มีแล้วแล้วก็มันก็เลยมันก็มุสลิมหมด
ครับ
มุสลิมเรามีอยู่87หลัง
ต้มยำกุ้งสูตรมุสลิมเขาไม่ใช้มะนาวเขาใช้ผมจะยังไม่บอก โอ้หิวแล้วอ่ะพี่วนา
สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล คอดี้ไทยไบโอเทค โรงแรมราชพฤกษ์ล้านนาบูติคโฮเทล
ต้มยำกุ้งสูตรมุสลิม ตอนนี้ผมอยู่กับแม่ครัวหัวป่าพี่วนาสวัสดีครับพี่วนาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้พี่วนาผมเห็นแล้ว เห็นความต่างอย่างสิ้นเชิงระหว่างต้มยำชาวมุสลิมกับต้มยำไทยซึ่งก็เป็นสูตรดั้งเดิมมาตั้งนมตั้งนานแล้วเราทำแบบนี้มานานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นชุมชนแม่น้ำที่เอากุ้งแม่น้ำนั้นมาทำต้มยำกุ้งดูสิครับเครื่องปรุงประกอบไปด้วยบ้างแน่นอนที่สุดครับที่ขาดไม่ได้คือ กุ้งแม่น้ำ
ค่ะ
เป็นกุ้งที่บริสุทธิ์และสดสะอาด
ค่ะ
จะเห็นว่าเครื่องต้มยำกุ้งของพี่วนาไม่ได้ต่างไปจากต้มยำกุ้งของไทยเลย
ค่ะ
คล้ายๆกันมีหอมแดงมีข่า
ค่ะ
มีใบมะกรูดและมีตะไคร้และที่ขาดไม่ได้คือ
รากผักชีค่ะ
รากผักชีทำไมใส่รากผักชี
ก็เพิ่มความอร่อยมั้งคะ
เพิ่มความหอม กลิ่นเริ่มออกแล้วพี่วนาต่างกันอย่างไร
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมอยากจะบอกว่าความต่างของต้มยำสูตรมุสลิมเขาไม่ใช้มะนาวครับเขาใช้
ค่ะ
มะขามเปียกมะขามเปียกมีเสน่ห์อย่างไรผมจะยังไม่บอกแต่ผมจะบอกตอนที่ผมชิมต้มยำกุ้งของพี่วนาแล้วว่ารสชาติมันจะแตกต่างจากมะนาวอย่างไร
ค่ะ
แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคืออันนี้อะไรเอ่ย
ผักชีผักชีเขาเรียกผักชีฝรั่ง
ปลูกเองด้วย
ค่ะ
ไม่ใช้สารเคมี
ไม่ใช้ค่ะ
ใช้ปุ๋ยคอก
ค่ะ
ขึ้นมาเองตามธรรมชาติ
ขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ
นี่แหละครับกลิ่นของผักชีฝรั่งมันจะเข้าไปอยู่ในต้มยำสูตรมุสลิมและทำให้รสชาติแตกต่างกันอย่างไรและที่น่าสนใจมากที่สุดต้มยำสูตรมุสลิมไม่ใช้น้ำปลาแต่ใช้เกลือแทน และผมสงสัยว่าขวดนี้เขาจะไปทำอะไรติดตามครับไม่มีการทำให้ใครอ้วนปรุงเลยเอาใส่อะไรก่อน
ใส่นี่แหละค่ะรวมกันเลยหมดเลยทีเดียว
ว้าวผมคนให้ผมเป็นพ่อครัวหัวป่าด้วยนะณบัดนาว ลอยน้ำเดือดแป๊บหนึ่งและสดสะอาดพี่นาน้ำเดือดหรือยังเนี่ย
ค่ะ เดือดแล้วค่ะ
เดือดแล้วผมขออนุญาตใส่กุ้งลงไปนะ
ค่ะค่ะค่ะ
อู้กุ้งเยอะจังเลย ท่านผู้ชมครับมหัศจรรย์มากกุ้งนั้นเวลาอยู่เป็นกุ้งดิบๆเราจะเห็นสีดำๆแต่ใส่ลงไปในน้ำเดือดเมื่อไหร่ปุ๊บกลายเป็นสีส้มสวยงาม
ค่ะ
โอ้หิวแล้วอ่ะพี่วรรณา กลิ่นมันออกเลย น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งเราจะเริ่มใส่เห็ดฟางเข้าไปแล้วครับนี่คือเห็ดฟางนะครับอ่ะเดือดแล้วพี่วนาเราเติมลงไปเลยโอ้โหสีกุ้งสวยมากเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วปิดไว้ให้น้ำเดือด
ไว้ให้เดือดรอบนึงเดี๋ยวค่อยปรุง
นะครับ เพื่อที่จะให้เห็ดนั้นสุกนะครับคุณผู้ชมครับเห็ดนั้นมีคุณค่าทางโภชนาการอยู่ตรงไหนเห็ดนั้นถือว่าเป็นผักชนิดหนึ่งแต่มีโปรตีนอยู่มากกว่าผักชนิดอื่นๆแต่ไม่ได้หมายความว่าเห็ดนั้นจะ กินแทนเนื้อสัตว์ได้ในเชิงของโปรตีนเพราะฉะนั้นเราจะกินเห็ดกับกุ้งหน้าน้ำเราก็จะได้โปรตีนที่สมบูรณ์ครับ
ค่ะ
เครื่องปรุงทั้งหมดคือ อยู่ไหนล่ะพริกอ่ะ
พริกอยู่นี่ค่ะ
เอามาดิ น้ำเดือดแล้วเราทำอะไรต่อครับ
ค่ะ ใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือทำไมไม่ใส่น้ำปลา
น้ำปลากลัวมันจะเหม็นคาวอะค่ะ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่คือสูตรความต่างของต้มยำกุ้งสูตรมุสลิมไม่ได้ใส่น้ำปลาถ้าใส่น้ำปลาแล้วเขาบอกว่ากลิ่นมันจะเหม็นคาวเลยใส่เกลือแทนใส่เยอะไหมเนี่ย
ค่ะ ช้อนหนึ่งเลย
ประมาณช้อนหนึ่งเกลือใส่ลงไปนั้นถ้าใส่มากเกินไปเค็มโซเดียมสูงและโรคความดันโลหิตสูงและโรคไตจะตามมา
ค่ะ
คนมุสลิมเป็นคนที่รักสุขภาพมากๆใส่เกลือนิดเดียวอุ๊ยไอ้นี่ใส่น้ำตาลด้วย
ตัดน้ำตาลนิดนึงนะคะ
ทำไมอ่ะ
แทนผงชูรสค่ะ
อ๋อเขาบอกว่าใส่น้ำตาลจะให้มีหวานปลาแรมปลาแรมแทนผงชูรส
แทนผงชูรส
เป็นเสน่ห์ปลายจวักของพี่วรรณา ความดำหาไม่เจอเลย
ค่ะ
พี่วนาเอ๋ยกลิ่นมันออกมาเตะจมูกผมชักหิวข้าวแล้ว
ค่ะ
เดือดแล้วเอาอะไรต่อ
ส้มมะขามอะค่ะ
คุณผู้ชมครับต้มยำนั้นเสน่ห์ของต้มยำสูตรไทยต้องใส่มะนาวแต่สูตรของมุสลิมนั้นเขาใส่มะขามเปียกแทนมะขามเปียกกับมะนาวทดแทนกันได้ในเชิงของความเปรี้ยวแต่รสชาตินั้นจะต่างกันครับ
ค่ะ
ใส่เยอะไหม
นี่แหละประมาณก็เดี๋ยวชิมดูเอา
โอเค ผมจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่ามะขามเปียกนั้นอุดมไปด้วยวิตามินซีมะขามเปียกนี้มีคุณค่าทางโภชนาการมะขามเปียกเป็นยาระบายอ่อนๆ โอ้ต้มยำขาดพริกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เลยสูตรต้มยำไม่ว่าจะเป็นของสูตรมุสลิมหรือสูตรไทยผมบอกเลยนะครับว่าความเผ็ดต้องนำตามมาด้วยความเปรี้ยวนั่นคือต้มยำ ใส่ไปเลยครับ สุดท้ายก่อนจะยกลง สิ่งที่ขาดไม่ได้ต้มยำกุ้งสูตรมุสลิมคือผักชีฝรั่งหรือผักชีใบยาว ใส่ลงไปแล้วรสชาติจะมีความต่างกับต้มยำกุ้งทั่วๆไปเชิญเลยครับ อันนี้ปลูกเอง
ค่ะปลูกเองค่ะ
สุดยอด เวลาเราดูกุ้งสดๆดิบๆเราจะเห็นเป็นสีดำแต่เมื่อกุ้งใส่ลงไปในน้ำเดือดๆสีกุ้งจะกลายเป็นสีส้มสวยสดงดงามนี่คือการเปลี่ยนสีการเปลี่ยนสีคือการทำให้โปรตีนไคโตแซนที่อยู่ในเปลือกกุ้งนั้น denature หรือแปลสภาพไปพร้อมที่ร่างกายจะเอาไปย่อยและดูดซึมได้ดีมากๆอันนี้เป็นความธรรมชาติผมไม่เชื่อว่าฝีมือพี่นาอร่อย ขออนุญาตชิม ผมจะตักใส่ตรงนี้ก่อนเพราะอันนี้คือช้อนกลางการทำอาหารเราต้องใช้ช้อนของเราชิมเราจะไปใช้ช้อนกลางชิมไม่ได้นะครับ ร้อนพี่วนา ร้อนก็ไม่บอก โอ้โหท่านผู้ชมครับ มันอร่อยมากๆแล้วกลิ่นของมะขามเปียกและกลิ่นของผักชีฝรั่งมันโดดขึ้นมานี่คือความต่างของการต้มยำกุ้งสูตรมุสลิม เหมือนกับใส่ผงชูรสอ่ะ ใส่เปล่า
ไม่ได้ใส่ค่ะ
เป็นประจักษ์พยานใส่น้ำตาลนิดหนึ่งแล้วมันจะหวานปะแล่มปะแล่ม หลังจากทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอากับข้าวทุกชนิดมาวางไว้ในสำรับแล้วยกมาแล้วมากินร่วมกันการกินอาหารร่วมสำรับแบบนี้เป็นวัฒนธรรมอันเก่าแก่และเป็นวัฒนธรรมแห่งภูมิปัญญา มีงานวิจัยหลายชิ้นเขาบอกว่าการที่ครอบครัวใดกินอาหารร่วมสำรับเดียวกันอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-4 วันครอบครัวนั้นจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ผมมีความรู้สึกว่าใส่ผงชูรส
คือเขาจะงมตามชาย
วันนี้หลังจากพี่วนาทำต้มยำกุ้งสูตรมุสลิมแล้วต้มยำกุ้งมาถูกไว้ที่สำรับมีน้ำพริกปลาทูใช่ไหมพี่วนา
ค่ะ
โอ้โหนี่ผักอะไรฮะเนี่ย
กระเจี๊ยบค่ะ
แล้วมะเขือเทศมะเขือเปราะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันนี้เราจะลองกินอาหารสำรับกับพี่มนูพี่วนาแล้วก็ผู้ใหญ่พินิจจะอร่อยอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราชิมกันเลยลุยลุยแต่สิ่งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับผมอยากจะขอบอกว่าการกินอาหารที่มีวัฒนธรรมเราต้องใช้ช้อนกลางการใช้ช้อนกลางเป็นความจำเป็นสำคัญของการกินอาหารเพื่อป้องกันเชื้อโรคจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งผมจะซดต้มยำก่อนแล้วล่ะพี่พินิจเอ๋ยทนไม่ได้แล้ว และที่น่าสนใจมากที่สุดคือชุมชนที่นี่ชอบกินข้าวกล้อง เป็นประจำ
ค่ะ
พี่วรรณาคิดว่าข้าวกล้องดีกว่าข้าวขาวยังไง
มันดีกว่ามันมีอะไรอ่ะมีวิตามินเยอะอะค่ะ
มากกว่าข้าวขาว
ค่ะ
คนละบุกคนละหมับ ตัวใหญ่เขาไปขายโลละ1,200แล้วการกินน้ำพริกของชาวมุสลิมที่นี่ส่วนมากเป็นน้ำพริกกะปิ
ค่ะ
ผมจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าการกินน้ำพริกเป็นกุศโลบายของการกินอาหารแบบไทยๆเพราะว่าน้ำพริกนั้นได้กินผัก พอมีผักปุ๊บต้องมีน้ำพริกมีน้ำพริกต้องมีผักเป็นกุศโลบายของคนไทยโบราณที่ทำให้คนได้กินผักเป็นประจำเหมือนกับฝรั่งกินสลัดอย่าลืมนะครับผักคือผักเหมือนผักสลัด แต่น้ำพริกคือน้ำสลัดพอเวลากินเข้าไปปุ๊บคนไทยไม่ได้กินเฉพาะพริกน้ำพริกกับผักแต่คนไทยกินน้ำพริกกับปลา
ค่ะ
ปลาทูขาดไม่ได้เลยใช่ไหมพี่มนู
ค่ะขาดไม่ได้
สุดยอดมากๆเลยอ้าวกินกันได้แล้วหิวแล้วลุยเลยครับ อร่อยครับ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตราเอเมอรัลด์
คำว่าแผ่นดินงอกเนี่ยผมสงสัยมานานแล้วมันงอกมาด้วยจากอะไรใครรู้บ้างว่าแผ่นดินงอก
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การบินไทย สายการบินแห่งชาติ
อาซิดมาคุยกันก่อนน้ำท่วมใหญ่มาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ สวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุม
ไปคุยกันด้วย
พี่มนูตอนปี 2554 ตอนที่น้ำท่วมใหญ่อะมันท่วมประมาณถึงไหน หลังคาเลยไหม โอ้แม่เจ้าหลังคา ผักเนี่ยกินได้ ที่นี่เป็นที่ฝังศพของกียังพุกกียังพุกคือบรรพบุรุษของที่นี่
ครับ ของที่นี่
ที่อพยพมาจากรัฐปัตตานีสมัยที่รัฐปัตตานีแตกเมื่อรัชกาลที่
ครับ
4แล้วร่างอันไร้วิญญาณของท่านก็บรรจุอยู่ที่ตรงนี้
ครับ
และเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพรัก คุณลุงเกิดมาเจอกี่ยังพุกเลยหรือเปล่า
ไม่เจอเลยแต่ว่ามันไอ้ที่ว่าเนี่ยสื่อสารก็มีอยู่แล้ว
อ๋อมีอยู่แล้ว
ครับผมไม่ทัน อันนี้เรามาทำต่อ
อ๋อมาทำต่อสร้างขึ้นมาเอง
ครับครับครับ
แต่ร่างของท่านจริงๆก็อยู่ภายใต้ทรายนี้
ใช่ใช่ใช่
เรามาทำความเคารพกับกียังพุกตอนห้วงเวลาหรือเทศกาลไหน
เวลาทำบุญทีก็มากัน
มากันเราถือว่าที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่คุ้มครองชุมชน
ใช่ใช่ครับ สมัยก่อนนะบ้านอยู่แถวนี้
เมื่อก่อนนี้ชุมชนตั้งอยู่ตรงนี้แล้วทำไมย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น
แต่ก่อนเนี่ยชุมชนอยู่ตั้งอยู่นี่ อีอันนี้มันเป็นแม่น้ำเนี่ยที่เราไปอยู่อ่ะ เนี่ยที่เราอยู่เก่าที่ขึ้นไปตะกี้มันของแม่น้ำ
อ๋อ
มันงอกจากนี่ไป
แล้วแผ่นดินมันงอกออกมา
มันงอกออกไป
คำว่าแผ่นดินงอกเนี่ยผมสงสัยมานานแล้วพี่มาดู
ครับ
มันงอกมาด้วยจากอะไร
ผมก็ไม่ทราบมันมามันงอกมันไม่เองอ่ะ
ให้รู้บ้างว่าแผ่นดินงอก
ถาม
เหมือนน้ำเหนือแล้วพาดินพาทรายแล้วก็ตกตะกอนกันแล้วก็กองขึ้นมาเป็นแผ่นดินเราเรียกว่าแผ่นดินงอกเลยได้กำไรเลย
คุณผู้ชมครับชุมชนบ้านเกาะพระมีสภาพภูมิศาสตร์เป็นเกาะแม่น้ำที่ไม่เชื่อมต่อกับแผ่นดินใดเลยเกาะแม่น้ำแบบนี้เป็นผลมาจากกระบวนการของกระแสน้ำอย่างการทับถมและการกร่อน เช่นน้ำที่ค่อยๆเซาะดินบริเวณลำน้ำโค้งตวัดจนกลายเป็นเกาะหรือการทับถมบริเวณดอนทรายใต้น้ำนั่นเองล่ะครับ
เขาเรียกเล่นอะไรลูกห้ามใช้มือช่วย คุณผู้ชมครับชุมชนเกาะพระแห่งนี้มีเด็กเยอะแยะไปหมดเลยแล้วแต่ละคนนี่ดูแข็งแรงเตะฟุตบอลเล่นวิ่งไล่จับกันมากมายแล้วผมเห็นเขาดื่มนมและเด็กเหล่านี้เป็นชาวมุสลิมนะครับที่เขาดื่มนมอย่างสบายอกสบายใจการดื่มนมของชาวมุสลิมนั้นเขาต้องมั่นใจว่านมนั้นมีตาฮาราวเขาถึงจะดื่มนะครับ ทำไมเรียกว่าคานเรือ ล่องสราญจานสง่าได้เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานั่นก็คืออำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอาละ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  งั้นผมยกกลับบ้านนะ
ได้เลย
สถานที่แห่งนี้เป็นเมืองโบราณสถานที่แห่งนี้เป็นราชธานีอันเก่าแก่ของประเทศไทยและที่สำคัญเป็นมรดกโลก ล่องสราญจานสง่าจะมาทำอะไรที่นี่ พาท่านผู้ชมไปชมอะไร อย่าลืมชมตอนหน้าครับ